ซาวเอ็นกำกำกำลัง mix เสียงอยู่ นี่นี่นี่ อ่ะอ่ะปรับ sound ดิปรับ sound ยังไงปรับ sound เธอปรับ sound ดิปรับ sound ยังไง <laughs> อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดึง fader ลง ชอบไหมลูก ชอบไหม สนุกไหม สนุกเหรอโอ้สนุกเหรอ เออเอาเลยเอาเลย อ่าดึง fader ขึ้นดิดึง fader ขึ้นยังไงโอ้เก่งมาก อ่าดึง fader ลงดึง fader ลงยังไงดึง fader ลง เอา fader ลงดิเอา fader ลงให้ป้าดูดิ เออนั่นแหละเอา fader ลงเอา fader ลงให้หมดเลย fader ลงอ่า fader ลง เอา fader ลงเบาๆลูกเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันพัง ค่อยๆทำ โอ้ sound engineer ตัวน้อย มิกเซอร์ป้าจะพังไหมเนี่ยวันนี้ฮะ อ่าโอเคโอเคเรียบร้อยเก่งมากเสร็จแล้วเสร็จแล้วเก่งมาก โอ้โหมีเท้า มีเท้าไอ้คางคิดด้วย นี่